บ้า ราคาไม่ถึง 300 เนี่ยนะ โอ้ย ถ้าใครไม่สนก็แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ ใครที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ แล้วอยากให้หน้าเนี่ยใสขึ้นกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองใช้นิสิตครีมดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าทำไมมี่ถึงเลือกใช้ มี่ใช้มาสักพักใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวของตัวเองอ่ะมันแบบมันดีขึ้น มันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น คนก็แบบเริ่มทักแล้ว เราก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ เขาเป็นครีมลดฝ้างานวิจัยแบรนด์ไทยนะคะ ที่เพื่อนๆในวงการเนี่ยเขาเลือกใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ มีสารสกัดเกลือชมพูเจ้าแรกของไทย เขายังพัฒนาสูตรร่วมกับคณะสหเวชศาสตร์ม.บูรพา มันก็เลยทำให้เรายิ่งมั่นใจนะคะ ว่ามันตอบโจทย์ผิวคนไทย แบรนด์นิสิตเขาได้รับรางวัลวัตสัน 3 ปีซ้อนนะคะ แล้วก็ขายได้มากกว่า 5.5 ล้านชิ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ดีจริง เขาไม่ได้รับรางวัลมากขนาดนี้หรอกค่ะ ราคาเพียงกระปุกละ 290 บาทเท่านั้น ตอนนี้มีโปรนะคะ ราคา 990 บาท รับไปเลย 5 กระปุกของนิสิตครีมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอแถมฟรีสบู่ก้อนนิสิตอีก 1 ก้อนค่ะ ตกกระปุกไม่ถึง 200 บาทนะคะ เฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่อยากจะหาซื้อเองนะคะ หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven วัตสัน CJ และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ